ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มากเลย
เออแต่กูร้องไม่เป็นเฮ้ยเพลงวิญญาณผมก็เคยดีดได้
ทำให้เธอ
เฮ้ยเพลงวิญญาณไอ้ตองเปิดคอร์ดให้หน่อยดิ
เพราะฉันคือวิญ
เพราะว่าฉันคือวินเฮ้ยคอร์ดดิ
ฮะ
คอร์ดอะเปิดคอร์ดนั่นน่ะ
อ๋อคอร์ดที่ตีเทนนิสอะ
ไม่ใช่คอร์ดกีตาร์ไอ้เวนเฮ้ยเพลงวิญญาณก็ดี
เพราะฉันคือ
ไปพิมพ์เลย ใจเย็นนะทุกคนวันนี้ติดงานวันนี้
จักรยาน
จักรยานสีแดง
ติดงานจริงๆ เลยไม่ได้ไป เดี๋ยวถ้า14ผมว่างอะ ผมว่าง ไปแน่ไม่ต้องห่วง บ่ต้องห่วงอ้าย
บ่ต้องห่วงฉัน
เข้าใจบ่ ไปยังเงียบเงียบ แต่จะมี เดี๋ยวแป๊บนึงมันร้องไงวะเฮ้ยอ๋อแสนพอดีกูตกใจนึกว่าเปย์200กว่ากูช็อกเลย ทำไมเธอมัน เอ้ยกูเคยดิดได้แบบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตึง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  ตึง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 กูดีดได้อย่างนั้นเลยเมื่อก่อนอะ
ตึงตึง
ตึงตึงตึง ทำไมเธอถึงไม่เหมือนเก่า ทำไมเธอถึงไม่รักเฮ้ยมึงเอาคอร์ดอะไรมาให้กูเนี่ยตอง
พี่ก็เปลี่ยน
ไหน
เดี๋ยวกูเปลี่ยนคอร์ดแป๊บนึง
มึงรู้คีย์ดิ
เอาเพราะว่าฉันคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมานหลอกล่อนเธอมาตั้งนานเฮ้ยนานเออใช่ใช่ถูกแล้ว เพราะว่าฉันคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมาน หลอกเอ้ยอะไรวะ
หลอกหลอนแล้วเนี่ย
เอา 3 2 1เพราะว่าฉันคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมาน
ทรมาน
หลอกล่อนเธอมาเอ้ยทำไมกูดีดไม่ลงวะขออีกทีหนึ่งไม่พลาดแล้วรอบนี้ทุกคน3 2 1เพราะว่าฉันคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมาน หลอกล่อนเธอมาตั้งนาน ไม่รู้ตัวว่าตาย ฉันได้ตายไปจากใจของเธอกาเอ้ยทำไมมันดีด
เอาเพลงนี้ดิกำลังมาเลย
เพลงอะไรวะ
อย่าเลิกกับฉัน <laughs> ตอนยังเป็นพระได้ไหม
อ๋อ อย่าเอาของพี่มูเติ้ลอย่าเลิกกับฉัน
ของพี่หมูเต้น
ตอนยังเป็นพระได้ไหม
หัวใจสลา
หัวใจสลายจะเป็นจะตายบนทางสายบัว
ยจะเป็นจะ เดินบิน
เดินบิณฑบาตใจแทบขาดเพราะควงแขวมาทำบุญ
เข้ามา ไม่คุณ
คุณ เธอได้บุญแต่ฉันได้บาป เฮ้ยผมขอวิญญาณอีกทีหนึ่ง มีมเลยเฮ้ยท่านเพียวมึงมาสตูเหอะวันนี้กูโดนเทถ่ายงานว่ะคิดถึงท่านว่ะกูมา 4 โมง
เป็นล่อซื่อ
บอกถ่าย2พอถ่าย2เพื่อนกูหิวข้าวซะแล้ว แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว12เราเจอกันแล้วก็พรุ่งนี้ก็เจอกัน มาเรามาร้องเพลงกันดีกว่า พ่อว่า <laughs> เดี๋ยวกูขอฝึกก่อน
เป็นพี่ปูเหรอ
เอาเสียงพี่ปูพงศิษฐ์ พ่อ
อ้าวปูแบ็คเฮด
ปูบาเคส ร้องเพลงอะไรวะ
เสียงนุ่มเสียงนุ่ม
นี่ไง
มาเกมนี้ฉันก็รู้
ของอิงคาว
อ๋ออันนั้นอิงคาพี่ก็เก่าเกินเอา พ่อว่าฉันคือวิญญาณ
ที่แล้วอยู่วงล็อกอะ
ผู้ทุกข์ทรมาน เอ้ยพ่อว่า อย่าขำกันนะตัว
ร้อนกัน
พ่อว่าฉันคือ
นาน
พ่อ เนี่ยแต่วันนี้กูก็อาจจะต้องไปเจออาปูนะ
เออเหรอ
เขาไปลงเบียร์
อ๋อ
พ่อว่าฉันคือวิญญาณ พ่อว่าฉันคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมานหลอกล่อนเธอมาตั้งนาน ไม่รู้ตัวว่าตาย ฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความ ตั้งนานแล้ว พามพาม เอาเพลงอะไรดีวะ
เอ้ยผมหาให้
เอามึงหามาเดี๋ยวกูจะหอนให้คนฟังนะเนี่ยตอนแรกผมว่าจะไปติดลมอะสนุกจัดเลยวันนี้ เอาทุกคนรัวหัวใจให้หน่อยสัก600,000 ล้านหนึ่งเดี๋ยวล้านหนึ่งผมร้องเพลงอังกฤษให้ฟังเลย ร้องแบบจริงจังด้วย
นี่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 ดีกว่า
เดี๋ยวรู้จักกับ Double Take I could say any day
นี่เลย
วิญญาณนี่มันเป็นเพลงของ
ออกไปเลยไป ออกไป
ออกไปไกลๆ ไม่ที่สำหรับเธอ พี่เนมมาร้องเพลงเปล่า พี่เนมไออยู่ด้วยตอนนี้
ไอจะขยี้ยูให้แหลก
ไอจะยี่ลุงให้แหลกแล้วนะ
ไอใจยี่อยู่
ไอจะขยี้
ออกไปไกลๆ
ออก
ออกไปเลยไป นี่ไม่ใช่ที่
สวัสดีค่ะทุกคน
พี่เนมไอเหมือนผมเลยตอนนั้นอะไปพี่เนมไอตอนนอนปะ
ไอ
โคตรทรมานนะ
ใช่
แม่งไอแบบน้ำหูน้ำตาไหลแต่ไม่ได้เป็นโควิดนะผมตรวจแม่งก็ไม่เป็นมันเหมือนแบบป่วย
ไม่เราพักผ่อนน้อยกันเราทำงานเยอะ
ใช่ แล้ววันนี้ก็ทำงานอยู่ฮะก็ไม่รู้ถ้าเน็ตเมื่อกี้โผล่มาแล้วถ้าเน็ตก็หายไป
ไปกิน KFC กัน
ไปกินข้าวกันเดี๋ยวไปใส่
ได้เดี๋ยวผมไปเอาเดี๋ยวผมขอดูคอร์ดก่อน หอไปเลยไป หอไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ เอา3 2หอไปเลยไป ห ออกไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ เอ้ยมึงร้องนี้เดี๋ยวกูตี
ไม่เอาไอลี่ลองดิ
เดี๋ยวมึงดี ไอ้นี่มึงร้องกูตรงได้เลยนี่มา
ไอลี่มาลองดิ เร็วเร็วเร็วไป
นี่ลี่การช่างอันนี้
เร็วเร็วไปนั่ง
ห่อไปเลยไป ห่อไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ
เราไปแหกปากกันในห้องไหม
เฮ้ยเราจะแหกปากตรงนี้แหละ เราต้องสร้างเสียงหัวเราะ
เพลงอะไรนะ
เหาะเอาเหาะเลยเหาะมาถึงเหาะเลย
สอง
ตอนนี้ยังไม่ได้เนื้อเลย
บินไปเลยไป
หอไปไกลๆ
เหาะเอาเดี๋ยวกูเอาแบบเสียงแบบดีๆไม่เอาตลก
นี่ไม่ใช่
เหาะไปเลยไป
<laughs> เงาน่ารักเลย
เหาะไปเลยไป
เหมือนไอ้ฝรั่งที่มันสอนแพ้มันร้องเบาๆ
มันต้องแบบ มันต้องกระแทกอะ
แบ้
เหาะไปเลย
หอไปเลยไป
เอาเราเดี๋ยวกูเอาเวอร์ชันอาคุ
ออกไปเลยไป
เย้
ออกไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ
เงยหน้าเป็นโคตรน่ากลัว เธอ เอาไปเลย เอาไปไกล นี่ไม่ใช่ตะวันมันผ่านเธอ
ตรงนี้มันคนทั้ง
นี่โอ้โห มัน
เอาแต่
นั้น
ขอดมัน
นางฟ้าเลยไหม
นางฟ้า
นางฟ้าองค์
เอา
พี่ปิดไลฟ์แล้วไปกินน้ำมะนาว
นางฟ้าองค์หนึ่ง
กำลัง
ลง
ลงจาก
บัง ตกมาจากฟ้าที่ดูกว้างไกล
ลง
กลับมาพลัดหลงและเจอกับ
ฝูงควาย คงไม่เคยเจอฝูงควาย
คงไม่เคยเจอฝูงควายนี้
นี
ดู
้
แปลก
แปลกนะแปลกๆนะ
เลย
ทำใจ ก็เห็นว่าแปลกแปลก จากนั้นก็เกิด
เห็นใจ และมาถูกใจ ควายควายตัวหนึ่ง หอไปเลยไป หอไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ เพลงอะไรนะมันดีดยากจังวะหรือกูกากเองวะ เราเปลี่ยนทรงเชงจัดเลย โอ้แต่หน้าไอรี่เมื่อกี้ก็โคตรได้อย่างหน้ากูหอไปเลยไป เพลงแม่งกูยังร้องไม่ทันจบกูเจ็บคอแล้วนะ
ครับ
อ้าวได้เวลาไปทำงานแล้วน้องตอง คำคมเหรอ
คำเฉยๆดีกว่า
มีเนี่ยทำได้เพียงอะสนใจป่ะ
ทำได้เพียงกูชอบเพลงไหนเนี่ย แต่มันดีดกูดีดไม่ได้ที่มัน เธอสวยที่สุดในปัตตภีอ่ะ
อ๋อ
ความหมายโคตรดีอะวงเลยไม่รู้อะกูแม่งเพลงแม่งแบบสุดยอดมากทุกคน
อ๋อ พี่ดีดไม่เป็นใช่ไหมล่ะผมก็ดีดไม่เป็นร้องเป็นอย่างเดียวเปิดเพลงก็ร้องอย่างเดียวอะ
ดีดไม่เป็น
นะ
จนไม่เห็นกับตา จนมาใจมันเจ็บ เจ็บสิมีมองเย็ดหัวใจที่ให้เจ้า เฮ็ดสิแม่งหลายเฮ็ดสิมองหลายญาติบ่ญาติ โอเคทุกคนผมว่าวันนี้ผมไลฟ์แบบ นมนานมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่อุตส่าห์มา ไลฟ์อยู่กับผม ก็โคตร happy เลย น่ารักที่สุดเดี๋ยวผมจะไปเก็บกีตาร์แล้วเพราะว่าตอนนี้เพื่อน
น่ารักที่สุดในปัตตภีอะ
น่ารักที่เธอในปัตตภีมันร้องไงวะไอ้ลี่ฮัมฮัมมาดิ มึงฮัมฮัมมาดิท่อนฮุกอะ ทำมาที่ท่อนฮุก อะไรว่าเธอเป็นดอกไม้ต้องอยู่ให้ถูกที่ เฮ้ย เฮ้ยข้างในมีอะไรวะไปข้างในดิไม่ต้องร้องอะ เฮ้ย ใครเป็นไรวะ
เปล่าได้เหรอ ไอ้จ้า
หอไปไกลๆ หอไปเลยไป
ฮะ
ไม่ยัง
เปล่า
นี่ พี่ฟอสซิลทำงานอยู่
เปล่าเขียนได้ปะ
สวัสดีครับ
ได้
สวัสดีฮะ
ได้ไหม
ไม่จริงๆ
สวัสดีครับ ทุกคนครับช่วยส่งหัวใจให้แบงค์หน่อยครับ
เปล่าอันนั้นมันคือว่างเปล่า เปล่าเปล่า
เฮ้ยพูดส่งเยอะแล้วนี่ดูตีนฟอส
ว่างเปล่า แต่ถ้าปอ
นี่ดูเท้าฟอส
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไปผจญภัยกันนะฮะ
ไม้เอกสระอาวอแหวน
ใช่แต่
อันนั้น
อุ้ย
ฟอส
มันคือศัพท์แสลง
spoil
ปอไม่เอกกับเอาแหวน
แต่ผมไหวฮะ
ใช่
เปล่าปอไม้เอกสระอาวอแหวน
ผมพูดเลยเกี่ยวกับมิติ
มิติครับ
อันนั้นเป็นศัพท์แสลง
ปกติต้องเป็นยังไง
มิติ
ปกติถ้าแบบว่ามึงไหวปะวะอะไรเงี้ย
เท่าที่เห็นนะมัน
สภาพการทำงานด้านในครับ
มึงไหวเปล่าวะ
นี่
มึงไหวเปล่าวะ
อันนี้ก็จะเป็นโซน SPD ครับ อันนี้อุงเอิงครับ อันนี้ยะครับอันนี้คิมไลท์ครับแต่ละคนนะฮะ
แสลงไหม
มุ่นหมกหม่ำมากเลยครับตอนนี้
ไม่เอก
เพราะว่าเขาจะไปเขาเรียกว่าอะไร เขาจะ
เปล่าเป็นคำวิเศษ
รีบเคลียร์คลิป ไปทุกคนจบไลฟ์แล้วไปแล้วนะ
เปล่าเป็นคำกริยา
ไปแล้วนะ ฮะ
ไปอ่ะ
ไม่รู้นะเดี๋ยวกูว่ากูจะกลับแล้ว
เฮ้ยมันไม่ใช่แสลงว่ะ
ไปกิน KFC ด้วยกันปะ
อ๋อไอ้คำว่าเปล่า
ไม่อยากกินอะไรแล้ว
เปล่าเป็นคำวิเศษ
นี่
อิ่มอ่ะ
เปล่าธรรมดาไอเปล่า
กู
อกหักต้องมี
สระอาเป็น
อิ่ม
คนใหม่
กริยาหมายถึง
อกไก่ต้อง KFC ครับ
อกไม่
ประกาศบอกให้รู้ทั่วกัน
อกมาอก
หมักหักอก
เปล่าประกาศ
ไม่
แต่ถ้าเปล่า
อกหักต้องมีคนใหม่
เปล่า
อกไก่ต้องมีคนหมักถูกป่าวะ
แต่ถ้าเปล่า
อกหักต้องมีคนใหม่
คืนนี้เธออ๋อ
อกใหญ่ต้องมาหาแบงค์ปิ
อก
คืนนี้เธอโทรมาหรือเปล่า
โอ้ทะลึ่งไอ้เหี้ย
กูพิมพ์รับผิด
ปิดเลยปิดไลฟ์เลยไอ้ฟอนต์เนี่ยเป็นคนเนี้ย
แต่กูพิมพ์ถูกเพราะกูพิมพ์
ไม่ใช่มันเป็นคำคม
เดี๋ยวแบงค์แฟนมึงก็เสียใจหรอก
เปล่า โง่จำไว้เลยนะ
อะไรนะฮะ
เดี๋ยวแบงค์แฟนมึงเขาก็เสียใจ
จำไว้
ใช่ฮะ
หรอก
ลูกพี่ไปไหนยังรอคุยงาน
ลูกพี่ไม่รู้อะ
ไปกินข้าวแล้วดิ
ไปกินเลย
อืม
เอออกไก่ต้องมีคนหมัก
อกหักต้องมีคนใหม่
เออแต่ผมว่ามันไร้สาระว่ะ
ไลฟ์เหรอ
ใช่
เอ๊
เลยสาระเพราะว่า
ไม่คำคมเด็กพิมพ์มา
อ๋อ
โอ้ยพวกมึงก็
ไร้สาระเพราะว่าอกไก่มันไม่ต้องหมักใช่
อกไก่ไม่หมักกูแดกแบบไม่ต้องหมัก
เอ้ยได้ออกช่อง
ออกเลยน้องอันนี้นี่
แบงค์ปิชื่อดัง
กราฟิกนะเว้ย
อกไก่ไม่ต้องมีคนหมักอกหัก
ก็ต้องไม่ต้องมีคนใหม่ด้วย
แต่ก็
ผมชอบอะไรเดิมๆอ่ะโทษที
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย คือบางทีมึงก็หิ้วขอโทษนะหิ้วหา father mother พวกคุณเหรอครับ
เอ้ยแบงค์พูดไม่ดีเลย
เออ ฮะ ฉันพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะ
อ๋อโอเค
เออ
ฉันพูดฉันพูด
ฉันพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะ คือเอ้ยโอ้โหเกือบบินเกือบบินแล้ว
ฉันพูด
ปืนแก๊ปมา
ลงครับ10 โลครับ9 โลอ่ะ ก็แต่ก่อนนะผมมีเรื่องเล่าเว้ยคือไอ้ฟอสอะชอบเรียกผมไอ้อู๊ด
ไปดูในไลน์หน่อยว่าโอเคไหม2,080เนี่ย
คุยงานกันอยู่ ว่างๆมาถ่าย wakeboard ให้ดูบ้างนะ
จ้า จ้าแพทริกหน้าไม่อยู่แค่นี้ใส่อะไรวะ
ผมบอกเลยรอเลยฮะปีหน้านี่เปิดศักราชผม
ตั้งใจสัตว์
ใบ้ให้ พูดไม่ชัดแขกรับเชิญผมอะที่จะมา
ชนกูนะ
แต่ไม่รู้แล้วเขาจะมาหรือเปล่ากำลังเชิญอยู่
ถ่ายไปหน้าทีหนึ่งก่อน
นั่นแหละทุกคนผมถึงเวลาอำลาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอเคไหม เดี๋ยวมาไลฟ์ โอเคไหม เดี๋ยวผมไปก่อน สู้ๆกับชีวิตนะ สู้เราต้องสู้ไปด้วยกัน เจอกันก็ ปีนี้ธันวาแล้ว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีไม่ว่าจะสิ้นปีนี้หรือปีหน้าก็ขอให้แม่งดีขึ้นเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ไม่ต้องสู้ เราทำให้เต็มที่พอ ไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ